ศักดิ์สิทธิ์ครับผม นี่ครับเป็นว่านที่หายากมาก คนโบราณใช้ว่านนี้มาทำประโยชน์ครับ มีสรรพคุณหลายอย่างเลยครับผม วันนี้ผมแค่พามาชมความสวยงามครับผม ดอกจะสวยมากครับ แต่ช่วงนี้ดอกมันออกไปแล้วครับผม อ่านี่ครับว่านพญาอึ่งครับ ดอกออกไปแล้วครับ นี่จะเป็นก้านดอกครับผม กล้วยไม้ครับ ดอกนี่จะมีก็เรียกว่าสีม่วงครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนต้นเลยครับ นี่สีแบบนี้ครับผมนี่จะสวยมาก หรือที่เขาเรียกว่า กล้วยไม้ดินครับผม อย่างสวยครับ นี่ครับ หัวนี่จะเหมือนอึ่งเลยครับ นี่ครับ เหมือนอึ่งเหมือนกบเหมือนอ่าแมงมุมครับผม แล้วแต่คนเขาจะเรียกครับผม นี่ครับ หายากครับเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ครับผม ใครที่ปลูกไว้หน้าบ้านครับ คุ้มครองป้องกันภัยคนในบ้านได้ดีเลยครับผม คนโบราณเนี่ยนำมาทำประโยชน์ครับ มีสรรพคุณมากครับผม ในที่นี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดของสรรพคุณครับผมนะให้คนมาศึกษาครับผม ที่ไหนมีก็ลองไปศึกษาดูครับผม ตามเขาครับผม คนนิยมมาปลูกครับ คนโบราณครับผม เพราะปลูกแก้อาถรรพ์คุณไสยและก็อะไรต่างๆครับผม และทางศาสนาก็คือพระเกจิอาจารย์หรือว่าคนชอบเล่นของเล่นอะไรนี่จะเอามาปลุกเสกครับ เอาเป็นมาเป็นของขลังครับผม อ่ะมาเป็นของขลังครับ เป็นวัตถุมงคลใช้ครับ นี่ครับ คนโบราณก็ถือว่านี่ครับ เอาไปใช้ครับ นี่ครับ ป้องกันครับ หนังเหนียวหนังอะไรนี่ก็โอ้ยมากมายครับ มันเป็นความเชื่อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อด้วยนะครับ อ่า นี่ครับผม สวยงามมากครับผมต้นครับ ดูครับ นี่ครับผมนี่ ดูชัดๆเลยครับผมนี่ ต้นจะสวยงามมากครับนี่ครับ นี่ครับ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในดินเขาก็ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตายครับ เพราะว่าหัวเขาเนี่ยมันจะเป็นน้ำครับผม นี่ครับ เขาอาศัยน้ำนี้อยู่ครับผม อ่า นี่ครับ อย่างสวยครับผม อันนี้ก็กำลังขึ้นครับ นี่ขึ้นครับผม นี่หน่อก็ หน่อนี้ไม่ได้ตายครับผมนะ นี่ครับ แบบนี้เห็นเหี่ยวๆอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้ตายนะครับ เขาเป็นลักษณะนี้เองครับผม นี่ครับ ดูครับ เหมือนอึ่งครับผม นี่ครับ เหมือนอึ่งเลยครับนี่ครับ อันนี้มีอยู่สามหัวครับผม นี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่งครับผม นี่ก็เรียกว่าว่านพญาของคนโบราณครับ นะสมัยโบราณเขาจะเอามาทำเป็นยาครับ หลายชนิดครับผม แก้คันแก้อะไรได้ครับผม แก้คันก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ฝานแช่น้ำลง แล้วก็ ใช้น้ำนั่นละอาบครับผม การเป็นผดผื่นคันก็จะหายครับ และอีกหลายๆอย่างผม นี่ครับจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของสรรพคุณมากครับ เอามาดูมาชมนะครับ เอามาให้ชมที่ คือต้นเขาสวยครับผม พอถึงหน้าแล้งครับผม ถึงหน้าแล้งนี่ ในเวลาหนึ่งของเขาเนี่ยต้นเขาก็จะตายไปครับผม ก็เหลือแต่หัวใต้ดินครับผม นี่ครับจะเหลือหัวใต้ดินครับ นี่ครับ จะเหลือแค่หัวใต้ดินครับ พอถึงฤดูฝนก็ประมาณเดือน พฤษภาคมครับ พฤษภาคมเขาก็จะงอกครับผม เดือนพฤษภาคมก็จะงอกครับ พอถึงหน้าแล้งเขาก็จะออกดอกครับผม นี่ครับเป็นก้านดอกเขาขึ้นมาครับผมเนี่ยก้านดอกเขาจะสวยครับ สวยมาก นี่ครับ เอ่อเหมือนช่อดอก กล้วยไม้เลยครับกล้วยไม้เขาจึงเรียกว่า กล้วยไม้ดินครับผมนี่ครับ นี่ครับจึงเป็นกล้วยไม้ดินครับ นี่ว่านพญาอึ่งครับเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ใครมีไว้ปลูกไว้ ที่หน้าบ้านนะครับผม จะป้องกันภัยอันตรายได้ครับผม ครอบคลุมไปถึงนู่นนะครับพวก ภูตผีปีศาจพวกอาถรรพ์ทั้งหลายครับ มีอาถรรพ์อะไรเข้ามา นี่ครับเราป้องกันอาถรรพ์ได้ นี่ครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนนะครับ เขาจะคุ้มครองเราไปครับผมแต่ ที่ให้แง่คิดก็คือ อย่าประมาทครับเพราะชีวิตคนเราก็ไม่แน่นอนครับผมอย่าประมาทครับ ครับต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการเชื่อครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณครับ ที่นำมา ทำยาแล้วก็ นำมาไว้ป้องกัน นะครับป้องกันภัยในครอบครัวครับ เอามาไว้ ปลูกไว้ หน้าบ้านครับผม เพื่อป้องกันอาถรรพ์ ป้องกันคุณไสย เพราะเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์นะของคนโบราณครับคนโบราณนี่ก็โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับก็เรียกว่าปราชญ์โบราณครับอะไรที่ เขาศึกษาเขานำมาทดลองมาใช้แล้ว ก็คือรู้คุณรู้ประโยชน์แล้วครับเขาจึงมาถ่ายทอดให้เราครับมีตำราโบราณว่าไว้อยู่ครับ รายละเอียดก็ไปหาศึกษานะครับผมเพียงเอามาให้ชมความสวยความงาม ของว่านพญาอึ่ง หรือว่า อ่าว่านที่พิเศษเวลา อ่าเขาเรียกว่าออกช่อมาออกดอกมาจะไม่มีต้นนะครับผมนี่ครับจะไม่มีต้นแบบนี้ครับผมจะมีแต่ดอกครับ เขาจึงเรียกว่ากล้วยไม้ดินครับผม นี่ครับเขาจึงเรียกว่ากล้วยไม้ดิน นี่ครับ อืมดูครับผมเอามาชมความสวยครับนี่ครับต้นเขาจะสวยมาก นี่ครับจะเป็นสีม่วงครับต้นเขานี่ครับนี่ก้านใบ ผมออกมานี่สวย แต่เป็นต้นแบบนี้โอ้จะแพงครับผมนี่ครับหลายร้อยบาทเลยครับเนี่ย เป็นต้นแบบนี้ อ่านี่ครับ ต้นแบบนี้สวยๆครับนี่ครับกำลังออกครับนี่นี่กำลังออกเลย ถ้าออกมาแล้วใบจะสวยครับผมแต่ไม่มีดอกนะ อ่าไม่มีดอกนะครับผม ใบจะสวยครับ นี่ครับต้นนี้จะสวย ถ้าของแท้จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับว่านพญาอึ่งครับ นี่ครับหรือว่านแมงมุมครับที่เขาเรียกว่าว่านแมงมุมก็คือ นี่ครับ มีขามีอะไรเต็มไปหมดครับเหมือนแมงมุมครับผม อ่าดูสิครับนี่ครับนี่ครับจึงมีชื่อเรียกอีกว่าคือว่านแมงมุมครับผม แต่ที่แน่ก็คือที่รู้จักกัน ว่านพญาอึ่งครับผมนี่ครับเหมือนอึ่งเลยครับนี่ครับดูครับนี่ครับ นี่ครับดูหน้าตาชัดๆนี่ครับ คนก็เข้าใจเรียกเนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับนานแล้วไม่ได้มาถ่ายทอดสดครับผม นานเลยครับไม่ค่อยได้ลงครับผม ลงมาก็ นิดๆหน่อยๆครับไม่ได้ มาลงมาให้ผู้ชมชมครับวันนี้ก็เลยมีของดีๆก็เลยนำมาฝากกันนะครับผมนำมาฝากนำมาให้ชมกัน เผื่อที่บ้านใครมีครับผมที่ท้องถิ่นที่ หมู่บ้านหรือชนบทใครมีก็จะได้ นำมาปลูกไว้ครับผม คือแนะนำไม่ให้เอาออกจากป่ามาเยอะครับเอาแค่มาปลูกก็พอแล้วครับผม พอบางพื้นที่อาจจะไม่มีแล้วก็มีครับ ครับบางพื้นที่ก็เป็นดงเป็นป่าอยู่ครับผม ถ้าจะไปหาก็ต้องไปหาในช่วงนี้ครับเราจะเห็นต้นขึ้นอย่างนี้ครับผม ถ้าเรารู้แหล่งที่มามันก็ไม่ยากครับไปขุดเอามาปลูกได้หรือเอามาทำยาได้ครับผม ศึกษาให้ดีก่อนที่จะมาทำยาครับผม เพราะว่ายาทุกชนิดในป่าในดงก็มีสรรพคุณแตกต่างกันไปบางทีก็มีพิษนะครับเราต้องรู้จัก พิษของมันด้วยครับว่าพิษร้ายพิษแรงพิษยังไงบ้างครับต้องศึกษาให้เข้าใจในเรื่องของ สรรพคุณของมันครับผมไม่งั้นก็จะเป็นอันตรายต่อเราครับผม อ่านี่ครับ มาดูครับนี่ครับดูเง่านี้นี่ครับนี่ผม อ่านี่เง่านี้ครับผมนี่ ดูครับผมโอ้โหเง่านี้ครับใหญ่มากครับนี่หัวครับอยู่ข้างล่างครับผม น่ะนี่ครับมีขามีอะไรเต็มเลยครับ ไม่มีการเหี่ยวนะครับผมนี่ครับไม่มีการเหี่ยวเลย ทำไมไม่เหี่ยวครับเพราะว่าหัวนี่ก็เป็นน้ำครับผมนี่ นี่หัวนี่เป็นน้ำเขาอาศัยน้ำจากหัวครับ นะครับหล่อเลี้ยงต้นเขาไว้ครับผม ครับ เขาจะไม่เหี่ยวครับผมแต่เราต้อง อารีบเอาลง ถุงหรือว่าลงกระถางครับนี่ครับผม ต้นเขาจะได้กินน้ำต้นเขาจะได้ไม่ตายครับ อันนี้ไว้รอลงกระถางนะครับลงกระถางวันอังคารครับผม วันอังคารวันอังคารก็ถือว่า วันแข็งครับนะครับแต่ว่าเขาไม่นิยมลงวันพฤหัสกับวันครูครับ ไม่รู้เป็นไรครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ชอบลงวันอังคารครับผม วันอังคารถือว่าวันเนี่ยโอ้สุดยอดครับวันแข็งครับผม อะไรอะไรก็จะได้แข็งอะไรป้องกันหมดครับผมคือดวงแข็งอะไรแข็งครับแต่ว่ามันมีมันอยู่ที่ความเชื่อครับผม อะไรมันก็ไม่แน่นอนครับผมเราต้องเป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารีครับมีความเมตตา อย่างนี้ครับผมสิ่งที่จะมาคุ้มครองเราก็คือ ภูตผีปีศาจหรือเทวดาครับเขาจะเห็นความดีของเราแทนที่เขาจะทำร้ายเราเขาก็มาคุ้มครองเราครับ คนโบราณจึงนำมาปลูกไว้หน้าบ้านครับผม หน้าบ้านเพื่อป้องกันอาถรรพ์ สมัยแต่ก่อนเนี่ยคุณไสยมันเยอะครับไม่ชอบใครไม่ชอบขี้หน้าใครก็ <laughs> เสกคุณไสยใส่กันครับผม <laughs> เสกคุณไสยใส่ใส่กันเลยครับ ก็เลยมีว่าเนี่ยป้องกันอาถรรพ์ป้องกันไสยศาสตร์ครับเผื่อมีคนเสกหนังควาย มาเคลี้ยงใส่บ้านครับลอยมามันก็ อาจจะเข้าไม่ได้ครับอันนี้มันเป็นความเชื่อนะครับผมที่ผมพูดมานี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่ครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ที่มีความเชื่อตั้งแต่โบราณครับ ผมก็เชื่อครับเพราะว่าผมเจอมาเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนคุณศอกคุณไสยอะไรเนี่ยมันเคยเข้ามาหาผมครับแต่ว่า ด้วยที่ตอนนั้นเราปฏิบัติครับผม ชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานครับ ครับมีตะปูลอยครับลอยใส่รถเลยครับผมตกมาใส่ตักเลย ครับ ชนตะปูชนเลยครับตอนประมาณสัก เอ่อเกือบสามทุ่มนี่นะครับตอนตอนตอนกลับบ้านครับผม ตกมาใส่ตักครับนั่งนั่งนั่งอยู่ผมนั่งอยู่ผมบนรถผมก็นั่งภาวนาไปไปไปนะครับตอนนั้น ผมไม่ได้ขับรถครับนั่งไปกับเขา ตกลงครับเป็นตะปูครับตะปูสังกะสีครับตกใส่ตักครับผมใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับผม ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับตกใส่ตักเลยครับ พอไปถึงบ้านก็ไปจับดูครับอ้าวอันนี้มันจิบหายแล้วตะปู เลยนึกว่าตอนนั้นเราเราก็ป่วยด้วยจิตคงตกครับ พอดีเขาอาจจะ ไปใส่คนอื่นก็ได้พอดีรถมันวิ่งผ่านไปพอดีครับ <laughs> วิ่งผ่านตอนตามถนนใหญ่วิ่งผ่านไปพอดีก็เลยไปชนแบบอาจจะไปชน คุณไสยของเขาครับที่เขาจะไปใส่คนอื่นครับผม ที่เราได้ยินข่าวครับคือมีเสกตะปูเข้าท้องคนนั้นคนนี้ก็เยอะครับนะนะครับตอนนั้นนะครับที่ที่เราได้ยินข่าวกันมาหลายปีแล้วอันนี้ก็เหมือนกันครับผม นี่ครับมีว่านอึ่งว่าน มหามงคล นี่ครับว่านก็เรียกว่าพญาอึ่งนี่ครับว่านศักดิ์สิทธิ์เรามีมาปลูกไว้สักต้นหนึ่งสักเง่าหนึ่งครับแบบนี้ นี่ครับหน้าบ้านของเราครับรักษาให้ดีๆครับผม อย่าให้น้ำชื้นน้ำแฉะมากครับปลูก ควรใส่ที่มีน้ำระบายดีๆครับผมให้เขาได้อาศัยในน้ำดีๆเพื่อป้องกันภัยครับผมนะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นว่านอยู่ยงคงกระพันครับอันนี้มันก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับผม อ่านี่ครับถ้าใครไม่รู้ไม่สัมผัสก็คงไม่เข้าใจแล้วครับนะนอกจากคนที่สัมผัสแล้ว เนี่ยครับรู้สัมผัส อ่าเอ่อก็เรียกว่ารู้ถึงสัมผัสถึงเท่านั้นคนที่จะเข้าใจในเรื่องนี้ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะมาบอกว่าโอ้เป็นเรื่องงมงายครับแต่เมื่ออ่ามาถูกกับตัวเขาเองเนี่ยเขาจะรู้สึกเองครับนะเพราะว่าผมเคยถูกมาเยอะครับผมในเรื่องนี้พวกวิญญาณวิญญาณเนี่ยผมเจอมาเยอะครับ ในครอบครัวผมก็สัมผัสมาเยอะครับผมมาอยู่ที่นี่ก็เจอเยอะครับ นะครับแต่ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับแต่ว่ากลัวนิดๆครับผม กลัวนิดๆผมไม่กลัวมากแต่ก่อนผมกลัวมาก แบบ <laughs> ขี้หดตดหายเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะผม ปฏิบัติครับผมเจริญวิปัสสนากรรมฐานเรื่อยครับ ผมทำของผมเรื่อยครับแต่ว่าคนเราชีวิตเนาะปุถุชนคนธรรมดาหากิน เป็นธรรมดามันก็ต้องตามวิถีชีวิตหาเช้ากินค่ำกลางคืนก็หากบหาเขียดกินบ้างครับมันก็เรียกมีบุญบ้างมีบาปบ้างทำบุญบ้างใส่บาตรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่หากินนะครับแล้วเราชีวิตเราจะรอดหรือครับเพราะเราต้องหากินครับผม ทุกชีวิตต้องหากินครับ ตอนถ้าเราไม่หากินเราชีวิตเราก็ไม่รอดครับครอบครัวเรามีลูกเรามี เราต้องหาใส่ปากใส่ท้องเขาครับผมแต่ว่าโอ้นักบุญอะไรต้องทำบาปด้วยครับ บาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญนะครับผมต้องแยกแยะให้ถูกต้องครับผมถ้าคุณไม่ทำก็ต้องอดตายไปครับผม เออเราต้องหากินครับผมแต่เราไม่หากินเราก็อดตายครับผม แต่อย่างแต่แต่ขออีกอย่างหนึ่งครับเราอย่าไปทำชั่วก็แล้วกันครับก็คืออืมอย่าไป อ่าเขาเรียกอะไรล่ะในเรื่องของ ยาเสพติดยาอะไรผมไม่เอาครับผมลำบากขนาดไหนเนี่ย นะผมไม่เอาครับ ครับเราไปติดตามผมได้ครับผมไปติดตาม Facebook ผมได้ครับผมคนที่ติดตาม Facebook ผมมาเนี่ยส่วนมาก จะติดตามเรื่องชีวิตของผมครับตั้งแต่ต้นเลยครับผมตั้งแต่ผมสู้ชีวิตมาเนี่ยครับลำบากมาครับจนปัจจุบันนี่ผมยังไม่ฟื้นตัวเลยครับ หลังโควิดมานี่ผมลำบากย่ำแย่ผมต้องขายรถใช้หนี้ขายทุกอย่างครับจนไม่เหลืออะไรครับเหลือแต่ครอบครัวครับอยู่เคียงข้างกันมาตลอด ไม่ทิ้งไม่หนีกันครับนะ ไปติดตาม Facebook ผมได้นะครับผม นะจะรู้เลยว่าชีวิตผมเป็นยังไงผมสู้ชีวิตมาตลอดครับผม มีอะไรผมก็ขายมีเหรียญมี พระผมก็ลง ปล่อยเช่าบูชาครับเพื่อเอามาซื้อนมซื้อขนมซื้อข้าวสารให้ลูกกินครับผมซื้อข้าวสารก็เลี้ยงครอบครัว ส่วนกับข้าวผมก็หาเอาครับผมกับข้าวลูกก็ต้องหาเงินซื้อให้ลูกกินครับ ส่วนกับข้าวธรรมชาติผมก็หาเอาครับมีผักมีหญ้าก็ภรรยาผมก็เอามาทำให้กินครับผมได้ คือมีผักอะไรก็มาแกงได้ครับผมไม่มีเนื้อไม่มีอะไรก็แกงได้ครับ ตัวผมเองก็สุขภาพ ไม่ดีครับผม เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวานนี้หมอนัดครับต้องกินยาประจำครับทุกวันครับตลอดชีวิตเลยครับผม นี่ครับผมจึงเอามาเล่าสู่กันฟังครับผมว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอนนะครับอย่าไปหลงนะครับอย่าไปหลงในสังขารอย่าไปหลงในตัวเองอย่าไปหลงใน ลาภสักการะอย่าไปหลงใน ในเงินในทองมากมายครับผม ทำให้ทะเลาะกันมากครับเรื่องเงินเรื่องทองครับผม เราหาได้ครับแต่อย่าไปหลงครับผมหามาเพื่อใช้นะเพื่อใช้ในกิจวัตรในกิจกรรมที่เราทำไปครับ ก็เรียกว่า เงินเราก็ต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องใช้กินบางอย่างเราก็ต้องใช้ครับผมนะไม่ใช้ไม่ได้ครับเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมเราหามาแต่ว่าเราอย่าไปหลงให้มันมากอย่าไปยึดติดให้มันมากครับคนทะเลาะคนฆ่ากันก็เพราะเงินมากมายเลยครับผม อันนี้ครับอยากมีความสุขนะเราก็ต้องทำชีวิตของเราให้รู้คุณค่าครับผม นะให้รู้คุณค่าครับให้รู้กับชีวิตของเราว่าเราต้องการอะไรครับความพอมีไหมยังไงคำว่าพอนี่ไม่ใช่ว่าไม่หานะครับพอนี่ก็ต้องหาครับผมถ้าไม่หาของเก่าก็หมดของใหม่ไม่มีมาของเก่ามันก็หายไปครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับผมต้องเข้าใจในวิถีชีวิตของเราครับแล้วเราจะมีความสุขครับผม ครับผมก็มาชมครับผมนี่ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ เพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนใน YouTube นะครับแล้วก็เข้ามาชมณที่นี้ก็ขอฝากด้วยนะครับผมวันนี้ผมพามาชมแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอ สวัสดีทุกๆคนไปก็ขอให้มีความสุขกันนะครับผม